สวัสดีครับท่านผู้บริหารทุกท่าน ข่าวเด่นรอบเดือนวันนี้ขอเริ่มด้วยข่าว วันที่ หนึ่ง กันยายน ที่โรงแรมสตาร์เวลรีสอร์ท อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา นายโอฬารพิทักษ์ อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร เป็นประธานเปิดงาน สัมมนาระบบส่งเสริมการเกษตร เอ็ม อาร์ ซี เอฟ แผนยุทธศาสตร์กรมส่งเสริมการเกษตร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับเขตโดยมีผู้บริหารกรมส่งเสริมการเกษตร เกษตรจังหวัด หัวหน้ากลุ่ม เกษตรอำเภอ เกษตรตำบล ใน แปด จังหวัดอีสานตอนล่าง ร่วมสัมมนากว่า สามร้อย คน วันที่ สี่ กันยายน พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุ ทรงพระกรุณาโปรดให้ นายอภัยจันทนจุลกะ รองประธานมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย เป็นผู้แทนพระองค์ เยี่ยมราษฎรผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่บ้านตะปานหมู่ห้า ตำบลรังกาใหญ่ อำเภอพิมาย พร้อมมอบถุงยังชีพพระราชทาน จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ชุด ให้กับพระภิกษุสงฆ์และราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อน ที่วัดตะปัน ตำบลรังกาใหญ่ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา วันที่ เจ็ด กันยายน ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานเปิดงานวันที่ระลึกสากล แห่งการรู้หนังสือ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งจัดขึ้นโดย สำนักงานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดนครราชสีมา หรือกศน โดยมีนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก โดยงานดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อรณรงค์ส่งเสริมให้ทุกคน ตระหนักถึงความสำคัญของการเรียนรู้หนังสือ อันเป็นหลักการขององค์การยูเนสโก ที่ถือว่าการรู้หนังสือเป็นการให้อิสรภาพแก่ผู้คนทั้งหลาย จากความไม่รู้ และเมื่อผู้คนรู้หนังสือ แล้วจะช่วยให้ดำเนินชีวิตได้อย่างเสรี วันที่ แปด กันยายน ที่โรงแรม เดอะเบเวอรี่ฮิลล์ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา นายวิเชียรจันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานในพิธีลงนามข้อตกลง ความร่วมมือระหว่างบริษัทประชารัฐรักสามัคคี วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดกับสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยจังหวัดนครราชสีมา เพื่อส่งเสริมให้มีการพัฒนาผู้ประกอบการร่วมกัน ทั้งในด้านการตลาด การพัฒนาผลิตภัณฑ์ และเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของ เอส เอ็ม อี ฐานรากร่วมกัน วันที่ เก้า กันยายน ที่โรงแรมสตาร์เวลบาหลี อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา พลตำรวจโททวิชชาติ พลศักดิ์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม เป็นประธานในการมอบประกาศนียบัตรแก่ข้าราชการตำรวจในสังกัด ตำรวจภูธรภาคสาม ที่ผ่านการอบรมโครงการรวมพลังครูตำรวจ ดี เอ อาร์ อี ตำรวจภูธรภาคสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวนทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบเจ็ด นาย วันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา นายวิเชียรจันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นำส่วนราชการพ่อค้าประชาชน นิสิตนักศึกษา ชาวจังหวัดนครราชสีมา กว่า หนึ่งพัน คน ร่วมเดินรณรงค์ไปตามถนนสายต่างๆ ในเขตเทศบาลนครนครราชสีมา เพื่อต่อต้านคอร์รัปชัน เนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมทำพิธีลงนามในสัตยาบันเพื่อร่วมกันสร้างจังหวัดใสสะอาด อำเภอสะอาด และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใสสะอาด โดยกลไกประชารัฐ วันที่ สิบสอง กันยายน ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง บ้านดอนวัว ตำบลลาดบัวขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ว่าที่ร้อยตรีกิตติขันธมิตร กรมวังผู้ใหญ่ เป็นประธานเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ ส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน ซึ่งโครงการดังกล่าวจัดขึ้นโดยสำนักงานโครงการสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อให้กลุ่มเศรษฐกิจพอเพียง ผู้นำชุมชน เจ้าหน้าที่ของรัฐ และประชาชนเกิดการเรียนรู้ และเข้าใจหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ สิบสาม กันยายน ที่หอประชุมเปรมติณสูลานนท์ ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา นายวิเชียรจันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานเปิดงาน สิบสอง ปีกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดนครราชสีมา เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษามหาราชินี พร้อมมอบเงินขวัญถุงพระราชทาน กองทุนแม่ของแผ่นดิน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มอบโล่แก่ศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดิน มอบประกาศนียบัตรเกียรติคุณ แก่อำเภอที่มีผลการขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่น และมอบพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ แก่หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน จังหวัดนครราชสีมา วันที่ สิบห้า กันยายน ที่ห้องประชุมอาเซียน ชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา นายธานีสามารถกิจ ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเขตที่ สิบสี่ พร้อมคณะเดินทางมาตรวจราชการการปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา พร้อมประชุมรับฟังรายงานผลการดำเนินงาน โดยมีนายวิเชียรจันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นายสุรพันธ์ดิษมาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา และส่วนราชการให้การต้อนรับ วันที่ สิบห้า กันยายน พันโทระวิรักษ์สัตบุตร ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบสาม ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ เป็นประธานในพิธีมอบบ้านตามโครงการ กองทัพบกซ่อมบ้านทั่วไทย เทิดไท้ปีมหามงคล ให้กับประชาชนที่ยากไร้ในพื้นที่บ้านถนนหัก ตำบลหนองจบก อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เพื่อพัฒนาชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสมหามงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ สิบเก้า วันที่ สิบหก กันยายน ที่โรงแรมดุสิตปรินเซส อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา นายสุรพันธ์ดิษมาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานในพิธีมอบใบรับรองมาตรฐาน การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ และมอบประกาศนียบัตรโครงการโรงงานสีขาว ให้กับสถานประกอบการที่มีผลการบริหารจัดการและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นระบบจำนวน แปดสิบแปด สถานประกอบการ เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติให้กับสถานประกอบการที่ผ่านเกณฑ์ รวมทั้งเพื่อให้ความรู้แก่สถานประกอบการ ให้มีความรู้ความเข้าใจนโยบายด้านยาเสพติด วันที่ สิบเก้า กันยายน ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา นายวิเชียรจันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานในพิธีมอบทุนสนับสนุนการศึกษา มูลนิธิคุณพุ่ม ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ให้แก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการในจังหวัดนครราชสีมา จำนวน สองร้อยห้าสิบสี่ คน ทุนละ ห้าพัน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่น บาท วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สำนักงานคณะกรรมการกำกับ และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือคปภ.จัดงานสัปดาห์ประกันภัยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และพิธีมอบรางวัลประกันภัยดีเด่นครบวงจร เพื่อเชิดชูเกียรติองค์กรหน่วยงานสถาบัน บุคคลหรือกลุ่มบุคคลตัวอย่างดีเด่น ในด้านการเป็นผู้ประกอบการ การประกอบวิชาชีพ การบริหารด้านการประกันภัย การเผยแพร่ความรู้ การส่งเสริมพัฒนาการประกันภัยของประเทศ ซึ่งนายวิเชียรจันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ได้รับมอบรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ แก่สำนักงานคปภ.และระบบประกันภัยด้วย วันที่ ยี่สิบหก กันยายน เวลา เก้านาฬิกา นายวิเชียรจันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยนางณัฐินีพรจันทรโณทัย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา มอบถุงยังชีพช่วยประชาชน ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ ตำบลบ้านใหม่ ณ วัดศรีสารเลิง ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ที่ห้องประชุมศูนย์การเรียนรู้สีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา นายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโต รองอธิบดีกรมปศุสัตว์ เป็นประธานในพิธีมอบใบรับรองระบบคอมพาร์ตเมนต์ในอุตสาหกรรมสัตว์ปีกไทย ในพื้นที่สำนักงานปศุสัตว์เขต สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้กับฟาร์มไก่เนื้อ และสถานที่ฟักไข่สัตว์ปีกเนื้อ ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา และบุรีรัมย์ เก้า คอมพาร์ตเมนต์ จำนวน สามสิบสอง ฟาร์ม พบข่าวเด่นรอบเดือนได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ